มาเริ่มเลย โอเคจะบอกว่า ก็ผมจะมาสอนคอมโบเรนเจอร์กันนะครับ คือ add-on ผมประมาณนี้ วันนี้เรามาสอนเรนเจอร์แบบประยุกต์กันนะครับง่ายมากก่อนอื่นมาเจาะเรื่องของ add-on กันก่อนเลยนะ ต่อมาเลยก็คือ อะไรควรใส่ใน hotbar บ้าง อย่างที่หนึ่งเลยคือ ไอ้เจ้านี่ครับ ใส่เป็นหนึ่งครับ สักขั้นหนึ่งนะ โอ้ผมสับสนแป๊บนึง hotbar หนึ่งนะครับ เวลาถ้าจะจะไปข้างหน้า ถ้าจะได้ไม่ต้องกด Shift E ครับ ถ้ากดถ้ามันกดหนึ่งเลย ต่อมาเลยคือ skill สำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับ แล้วก็อาชีพ เอาบาอาชีพตรงนี้มาใส่ครับ แล้วก็เอาไออันนี้มาใส่ครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคืออัพเป็นอันนี้นะ อันนี้ผมไม่นำ ถ้าแนะนำผมแนะนำให้ไป พี วี มากกว่า ผมไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย อันเนี้ยผมแนะนำสายฟาร์มนะ ผมสอนคอมโบสายฟาร์มนะ ต่อมาเลยคือ ผมจะสอนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อน แล้วค่อยไปคอมโบ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็คืออย่างนี้ครับ เริ่มจะเห็นคีย์บอร์ดตรงนี้เนาะ ขั้นแรกนะครับ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็คือคอมโบเอาตัวรอดครับ เวลาถ้าเราแบบมีปัญหาอะไรเรื่องเอาตัวรอดใช่ไหม ก็จะสามารถเอาเราเลื่อนโลใช่ไหมเราสามารถทำอะไรได้ครับ เวลาเราไอ้นี่อยู่เราสามารถสะบัดสเปคบาร์ได้เลย โอเคนะ ก็คือเราสามารถใช้อันนี้ได้ เอ็ม วัน อะ แบบแดชถอยได้เลยครับ ถ้าที่คูลดาวน์อยู่นะ โอเคต่อมาเป็นเรื่องอย่างหนึ่ง ถ้าเรากดไม่ทันจริงๆ สามารถทำนี้ได้ เอาใหม่นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกว่า แล้วเราสามารถทำไม่ได้ครับ ก็คือ ใช่เราสามารถทำนี้ได้ครับ เอาใหม่แล้วเอาใหม่ ผมสามารถใช้ เอส อี ได้เลยครับ ถอยออกมาแล้วใช้ เอส อี ได้เลย แบบนี้ครับ ต่อมาเลยคือ เราสามารถกลับเข้าไปได้อีกครั้งหนึ่งโดยการ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ กดชิป E แบบนี้สามารถเข้าไปได้เหมือนกันครับ คอมโบเป็นประมาณนี้ครับ ง่ายไหม และถ้าใครไม่ทำตามไม่ทัน ผมขอแนะนำให้ย้อนกลับไปดูแล้วปรับ speed เป็น ศูนย์จุดห้า แล้ว ตามทันไหมครับ โอเค จะบอกแต่ละอัน ที่ขวา อ่า อย่างแรกเลยคือ ที่คลิกขวาค้าง อะไรแบบนี้ ตามด้วยกระแสครับ กระแสคือตัวนี้ ต่อมาเลยคือ Q เราสามารถกด space bar เพื่อเป็นกระแสตัวนี้ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเราสามารถใช้กระแสได้ ผมเพิ่งรู้ไงว่ามันใช้กระแสได้ F ครับ F เราสามารถใช้ เอส เอฟ ได้เลย เราไม่ต้องรอนะครับ ซึ่งเราสามารถต่อได้ เห็นไหม ต่อสามารถเป็นต่อเป็นชิป F ได้เช่นกันครับ เห็นไหม อันนี้เริ่มเห็นยังครับ ต่อมาถัดมา เราสามารถ อย่างนี้ได้เลย เนี่ยเราสามารถ D คลิกซ้ายได้เลย การมันก็สลบด้วยไหม ต่อมาเลยคือ ผมที่ควร อ่า ผมควรจะบอกอีกคอมโบหนึ่งที่ควรใช้ก่อนและหลังก็คือ สาม คลิกซ้ายเลย นะครับ เพราะว่า damage มันรุนแรงมาก มัน damage รุนแรงมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ เราสามารถสลับกันได้เหมือนกันครับ แต่สลับในนี้ควร F ด้วยนะครับ เออนะ อันนี้ควร F ด้วยนะครับ ถ้าจะสลับกันนะ ประมาณนี้ครับ นี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ต่อมาเลยคือเกร็ดที่สำคัญที่สุดเลยเลยคือไม่ใช่ damage ครับ ตอนที่เราเลื่อน low ครับ ถ้าผู้ชมเวลาหนีใช่ไหม เราไม่ต้องบวกทันทีนะครับ เราไม่ต้องกลับเข้าไปครับ เราสแปมอย่างนี้ก็ได้ สแปมอย่างนี้ไปเลยครับ เลือดเราก็จะกลับมาเต็มเอง เพราะว่ายา เอช พี ธรรมดา ไม่ได้ยาไอ้พวกกาการแวกกลมกลืนก็จะทำให้เลือดเต็มอยู่ดีครับ แล้วก็ฟื้นฟูมานาให้อยู่ดีได้เช่นกันครับ เพราะงั้นใช้ skill นี้ไปก่อนครับ ตอนเลือดเต็ม โอเค จะบอกแค่นี้ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย ต่อมาเลยคือปรับอาชีพครับ อาชีพนั้นจะทำให้วิ่งเร็วขึ้น อันนี้นั้นทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ จะได้คาร์ดอเวก และเราสามารถใช้ได้ ก็คือมันสามารถโจมตีไวขึ้นนั่นแหละครับ เนี่ยครับจะโจมตีไวขึ้น วาร์ปก็ประมาณนี้เลยครับ ถัดมาเลยคือการคอมโบแล้ว มาเริ่ม คิดว่าตามผมเลยก็ได้นะ จริงๆแล้ว ถ้าผมลืมคอมโบว่ะ แป๊บนึง ลืมคอมโบลืมคอมโบ โทษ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  เล่นเองลืมเอง มาคอมโบเข้าก่อนนะครับ คอมโบย้ายย้ายกองก่อนนะครับ ย้ายกองคือเราสามารถใช้ชิป E ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถเปิดอย่างนี้แล้วชิป E ได้เลย หรือว่าไม่ต้องเปิดก็ได้เราชิป E ได้เลยเหมือนกันนะครับ รอคุณดาวแบบ ชิป E คลิกซ้าย คลิกคลิกขวา W อ่า ไม่สิ ชิป F แล้วก็ S F แล้วตามด้วย Q ใช้ป่า สาม คลิกสาม แบบนี้ครับ ก็คือพอเราสามกดสามที่ตรงเนี้ย แล้วก็กดชิปคลิกซ้ายก็จะเป็นการ damage ทีหนึ่ง แล้วก็ เอส เอฟ กลับมา เราจะได้ buff อันนี้ แล้วเราได้ buff ตรงนี้มานะครับ บอกว่า อ๋อ ไม่ไม่ไม่ ผมไปอัพอะไรวะ ผมไปอัพตรงนี้มา เพิ่มความหลบหลีกแล้วก็เพิ่ม เอ็ม พี ครับ เอาไว้ทำให้คุณเลือดไม่ตายนั่นแหละ ง่ายๆ จริงๆอ่ะ เพิ่ม เอ็ม พี ไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้คอมโบแบบนี้ เพราะว่า add-on แบบนี้ เพราะว่าเราได้ความเร็วการโจมตีมาแล้วตั้งแต่ Q เลยครับ แล้วเวลาหลักคือ Q อะไรพวกนี้ครับ ตั้งแต่เมื่อกี้ผมเข้าสอนถูกป่าวะ เอาใหม่ละ เอาใหม่ เอาใหม่ ชิป E คลิกซ้าย Q ตัวปา ตามด้วย แบบนี้ อ้าว ผมสอนผิด โทษ โทษ แป๊บ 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 สมองรวน สมองรวน อาชิบหายแล้วติดขัดขัดใจเลย เอาเป็นว่าชิป E คลิกซ้ายคลิกคลิกขวา ชิป F S F คือเดินปลา แล้วก็สามคลิกซ้าย คลิกซ้ายทีหนึ่ง อ่าชิป F ไม่ต้องครับ เอ๊ะผมเริ่มงงละ คือ cooldown Ranger มันก็ cooldown ไวนะประเด็นนะ แล้วผมสับสน ก่อนอื่นแล้วผมจะสอน ถัดมาเลยคือ จริงไอ้คอมโบเนี่ยถ้าผมจะสอนประยุกต์ได้หมดเลยนะ มันมีถูกไม่มีผิดนะครับ โอเคนะ แต่ขอแค่อย่ายืนนิ่งๆก็พอ แต่ว่าเราสามารถทำได้ครับ คือเวลาเรา cooldown อยู่ใช่ไหมหรือเราจะขัดอยู่เรา A คลิกซ้ายไปเลยครับ แบบประมาณเนี้ย อ๋อชิบหายแล้วติดค้าง ประมาณนี้เลยครับวิธีการคอมโบง่ายๆครับ ไม่ได้วิธีการสอนคอมโบนะครับผมสอนนะ ผมไม่ได้ไอ้นี่นะครับผมไม่ได้ให้ไปลอกเลียนนะครับ มันกลับกันนะกลับกัน เออประมาณนี้ครับวิธีการคอมโบผม ซึ่งประเด็นเนี่ยคือถ้าผู้ชมใช้แค่ หนึ่งสอง หนึ่ง สองสามสี่ประมาณสี่คอมโบครับ ไอ้สี่ skill ท่านผู้ชมก็ได้ add-on หมดแล้ว คือ add-on มันทำงานหมดแล้ว แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างหนึ่งเลยคือเวลามอนใกล้ตายถ้ายังไม่ต้องสอนเสียของเวลาคอมโบได้ท่านผู้ชมแบบนี้แหละ damage น่าจะเหลือนะครับ ไอ้คลิกซ้ายไปเลยครับ ได้แค่แม่นยำเฉยๆนะ แต่ผมก็แนะนำแล้ว ไอ้คลิกซ้ายเลย เพราะว่าเราจะไม่ต้องมานั่งเสียเวลา เพราะอย่างหนึ่งเลยคือเราสามารถทำ skill นี้ได้ เห็นไหมเราสามารถเข้าต่อได้เหมือนเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้สอนอย่างหนึ่งเลยคือ ชิปคิวครับ เวลาท่านผู้ชมไม่มี skill combo ใช่ไหม ท่านผู้ชมก็ยังสามารถใช้ชิปคิว แก้ขัดไปก่อนได้เช่นกันนะครับ แก้ขัดยังไงก็คืออย่างนี้ครับ อุ้ยเอาใหม่เอาใหม่ติดขัดติดขัด เพราะผมกดต่ออาชีพแล้วหรอกผมติดจนกดมันติดเป็นนิสัยเลย ต่อมานะครับ คอมโบผมอะต่ออะไรก็ได้ครับ มันต่อได้หมด แต่ขออยู่ในกรณีของกระแสเลยครับ กระแสก็คือ คิวควรใช้กระแส ให้คลิกขวาก็ควรใช้กระแสด้วยครับ นะคอมโบผมมีแค่นี้ ควรใช้กระแสเป็นหลักครับ ต่อมาสกิลที่ควรล็อกอันดับแรกๆอันดับที่หนึ่งเลยคือ ทูตดำครับ ล็อกพวกที่เป็น หนึ่งร้อยทั้งหมดครับ เพราะว่าเราจะใช้กด for fun อย่างเดียวเลย เพราะว่าไอ ไอกระแส ไอตรงเนี้ยมันมีปัญหาครับ คือเราจะไม่ได้ความเร็วการโจมตีครับ แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เราจะให้ดูเลย แต่ผมแนะนำว่าล็อกจะดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเราจะต้องมานั่งคิว แล้วจะไปปา สองรอบ มันเสียเวลาจริงไหม ผมเลยแนะนำว่าควรใช้กระแสเป็นหลักและล็อกสกิลทูตดำไว้ ส่วนไออันนี้ จะล็อกหรือไม่ล็อกก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าให้ล็อกดีกว่าครับ เพราะว่าเวลาเลื่อนลงเราได้ถอยออกมาตั้งหลักนิดนึงนะ โอเค ไม่ใช่เผลอๆเวลาเลือด เวลาทูตดำครบหนึ่งร้อยเรียบร้อย ปลิวว่อนไปเลย แล้วก็มีภาษีนี่แหละ หรือว่าจะล็อกทั้งหมดก็ได้ยกเว้นสองร้อย เพราะว่าสองร้อยบางทีมันต้องใช้ไง ต่อมาเลยคือ ยังไม่ได้บอกอย่างหนึ่ง มีเรื่องของอมตะอยู่ คือไม่รับรับบาดเจ็บ ใช่ไหมนะ ผมขออ่านก่อน ใช้เอฟเฟกต์คงกระพันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสามารถทำนี้ได้ เราจะไปอมตะ ประมาณหนึ่งวิ หนึ่งวิหรือสองวิเราผมจำไม่ได้ คืออันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ นะ เอาใหม่เราโคดาวน์หนึ่งน่าจะได้ประมาณสองทีครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือถ้าผู้ชมเนี่ยสามารถเวลาโดนมอนไม้ไหมเราสามารถทำไม่ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าใช้คลิกขวาก็พอครับ การเป็นจริงค่อยใช้อย่างนี้ได้ครับ หรือถ้าแบบไม่รู้จังหวะมอนจริงอ่ะแนะนำให้ทำอย่างนี้ครับ คือเรา งี้ทีหนึ่งครับ เราไม่ต้องนี่ครับ เนี่ย เอาใหม่ ๆ ๆ แบบนี้เลยแล้ว เราไม่ต้องเสียเวลาครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ เป็นการเซฟตัวเอง อย่างที่บอกว่าผม อย่างที่ผมบอกตอนแรกอะว่า อ่า เคเล็กเกิดน้อย เพราะว่าถ้ามันจะได้หนีได้ โอเคนะ คอมโบหนีแหละ โอเค ผมไปแล้ว บาย เฮ้ย คิวติดดาวเลยเหรอ อ๋อ ใช่ ผมลืมบอกครับ เราสามารถใช้ S บล็อกได้นะครับ เวลา เวลาแบบเจ็บหนักนะครับ บล็อกได้แต่ยังโดน stun อยู่นะ ยังต้องระวังด้วยนะ ยังโดน อาจจะโดน stun อยู่นะครับ เวลาโล่มันหมดก็ยังโดนอยู่ครับ ก็ระวังกันด้วยนะ เอส เอฟ คลิกซ้ายแล้วก็ต่อด้วย อะไรวะ ก็เอาอันเนี้ย คอมโบเซตที่หนึ่งครับ แต่คอมโบแบบ ง่ายๆนะ ตั้งแต่มือก็ถูกแหละ จริงๆอะมันต้องควรฝึกที่มือนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยคือ โอเคก็ขออภัยเลยครับ ผมบอกผิด มันต้อง คลิกคลิกซ้ายแล้วค่อยสามก่อนนะครับเพราะว่าผมจะบอกอย่างนี้ เพราะว่าสุดท้ายท่านผู้ชมก็ต้อง คลิกคลิกซ้าย ก่อนอยู่ดีเพราะว่ามือมันชินไปแล้วนะครับ เอ๊ะไม่ไม่ต้องไม่ต้องเราทำนี้ได้ทำนี้ได้ เราทำนี้ได้เลยครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ นะ นี้ได้เลย เอาล่างมาใส่แล้ว ถ้ามันยาก อ่าก็ผมก็คงจบเพียงเท่านี้แหละนะ ในการสอนแล้วก็ผมยังไม่สอนลงภาษาเลยหรอก จริงๆไอ้อันเนี้ยผมไม่แนะนำ อันเนี้ยควรเป็นเสือกทอดนะครับ แนะนำให้ไปอัพอันนี้แทน ที่บอกว่าไปอันนี้แทนเพราะว่า ก็จะได้ไปต่อที่อันนี้ได้เลย ชิปแซอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะใช้นานนะผมเลยไม่ค่อยแน่ใจ ว่ามันดีไง อย่างนี้หรอ อะไรแป๊บนึงผมว่าค่อยผมไม่ค่อยใช้ใช้งานอะไร อยากรู้ เนี่ยบางทีอาจจะกะคอมโบผิด เราสามารถเนี่ยเราสามารถใช้ก็ได้นะ เป็น damage เสริมครับ แถมแล้วนะจริงอ่ะมัน skill มันอ่ะมันเหมาะกับฟาร์มมาก โอเคผมก็ไปแล้วนะครับก็แค่นี้แหละครับ ก็ประมาณนี้ ผมแนะนำให้พอประมาณนี้ผมจบการสอนแค่นี้แล้วผมไปละ ก็อย่าลืมไปฝึกกันด้วยนะครับสำคัญมาก เปล่าฝึกให้กล้ามเนื้อมันชินเอง รับรองเป็นแน่นอน ไป